วิธีช่วยให้ใบหน้าเด็กโดยไม่ใช้ครีม ซึ่งมีเคล็ดลับอะไรบ้าง ชมได้ในเล็กพัชรินคลิปนี้ค่ะ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้ได้ 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพราะเมื่อยามหลับร่างกายจะได้ฟื้นฟูตัวเอง เท่านี้ร่างกายก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วค่ะ 2. นอนให้ถูกท่า การนอนหงายจะไม่ทำให้ใบหน้ากดทับกับหมอนตลอดทั้งคืน จึงไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าตามมานะคะ 3. เช็ดหน้าด้วยความทนุถนอม อย่าขัดถูแรงจนเกินไปค่ะ เพราะจะเป็นการทำลายเซลล์ผิว ซึ่งจะก่อให้เกิดริ้วรอยตามมาได้ง่ายนะคะ 4. อย่าเปิดแอร์เย็นจัดหรือว่าอยู่ในห้องแอร์นานๆ จะทำให้ผิวหนังเสียความชุ่มชื้น กลายเป็นริ้วรอยได้ค่ะ 5. กินอาหารเสริมกินคอลลาเจนเป็นประจำ ช่วยบำรุงและซ่อมแซมให้ผิวพรรณแข็งแรงอยู่เสมอ นอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อ ช่วยเสริมสร้างเส้นผมและเล็บให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ 6. ไม่ควรใช้หลอดดูดน้ำผิวหนังบริเวณริมฝีปากจะเหี่ยวย่นได้ค่ะ 7. เลี่ยงแสดงสีหน้าแบบเต็มเหนียว เป็นสาเหตุทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้เร็วขึ้น 8. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 วัน จะช่วยทำให้ผิวพรรณสดใส เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลมากขึ้น เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปทำตามนะคะ น่าจะได้สวยเด้งแล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อสวยแล้วถ่ายรูปมาอวดกันค่ะ